กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้อยู่นี่กันนี้เลยนะกาแฟนะฮะจริงๆอยากให้ชงให้ดื่มนะคะ SS Coffee Plus นะคุณผู้ชมนะคะมี soy protein ทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มเนียนนุ่มเด้งดึงนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้สารสกัดไม่ใช้น้ำตาลใช้หญ้าหวานแทนใช้ธรรมชาติหมดนะฮะเพราะฉะนั้นคุณดื่มได้ไม่ต้องกลัวอ้วนคนเป็นเบาหวานความดันก็ดื่มได้และดื่มได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ครับ
วันนี้ SS Coffee Plus มาพร้อมเสิร์ฟให้คุณผู้ชมแล้วนะฮะพร้อมโปรพิเศษค่ะ
โปรพิเศษวันนี้เลยนะครับ1กล่องมี15ซองด้วยกันนะครับกล่องละ350บาทแต่วันนี้มีโปรโมชั่นคุณผู้ชมจะซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเหลือเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้ครับ0957184624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับกับ SS Coffee Plus กาแฟสำหรับคุณผู้หญิงจ้า แม่ต้องกินได้นะแม่จะกินเหรอขอกาแฟคุณผู้หญิงนะ
กินได้ กูบีกี
คุณผู้หญิงแม่เป็นผู้ชายแม่จะกินได้ยังไง
อีโอมพูดถึง พูดใจเชี่ยมากเลยอ่ะเออ
สะดุ้งเลยเหรอ
เออ
อ๋อแม่เป็นนางสาวอยู่ตอนนี้
เป็นมิ
เป็นมิสนะโอเค
สดาม
มิสดามโอเคนะฮะมาในช่วงนี้ครับไปดูไฮโซพกดีกว่าเคลียร์แล้วถูกจับตาความสัมพันธ์กับมารีเบนเนอร์นั่นเองนะฮะเลิกรากับซุปตาสาวอย่างอั้มพัชราภาไปได้พักใหญ่ๆแล้วสำหรับไฮโซพกครับล่าสุดครับฝ่ายชายอัปเดตสถานะหัวใจว่าในช่วงนี้โอเคตอนนี้โสดแล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงาน
ค่ะ
เมื่อถามว่ายัง hurt กับเลิกรากับฝั่งคุณอ้ำอยู่ไหมไฮโซพกบอกว่าใช้คำว่าเสียดายดีกว่าเพราะว่าจริงๆก็คบกันมานาน
ดู เสียดายเลย
ตอนนี้ก็โอเค
เดี๋ยวพูด
move on ได้สักพัก
พกพูดให้เคลียร์นะลูกเสียดายนี่คือเสียดายเวลาหรือเสียดายอะไรพกพูดให้เคลียร์
นะ ไม่เขาแบบว่าตอนแรกตอนเขาบอกว่ารู้สึกว่าเสียใจกับการแบบว่าเลิกลาไปหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่ได้เสียดายแบบว่าอย่าใช้คำว่าเสียดายดีกว่าเพราะว่ามันเป็นแบบว่าอารมณ์ประมาณ
เออ อะไรงง
เขาไม่ได้เสียใจอ่ะเขาเสียดายที่เลิกเข้าใจไหมอ้าวสรุปเป็นภาษาบ้านๆให้
มันแปลได้สองแบบนะแก
แต่ไม่รู้เขาหมายถึงเสียดายอะไรเขาก็พูดแค่นี้ไง
มันเสียดายอ้ำกับเสียดายเวลาแต่มันมีสองอันนั่นแหละ
แต่เขาไม่ได้พูดว่าเสียดายไง
พกพูดให้เคลียร์นะ
เขาบอกว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะก็คบกันมานานตอนนี้ก็โอเค move on ได้สักพักแล้วนะครับ
ว่าน่ารักดีเดี๋ยวพกก็หาแฟนใหม่ได้แหละหน้าอย่างนี้ผู้หญิงก็ชอบอยู่แบบว่าดูน่ารัก
เนี่ยแม่บอกว่าหาง่ายใช่ไหมล่าสุดโดนจับอีกแล้ว
เออ ว่า
จับโยงอีกแล้วครับเพราะโดนจับตาความสัมพันธ์กับมารีเบนเนอร์ไง บอกคราวนี้ไฮโซโพกก็เลยบอกอ๋อที่เห็นมีภาพนู่นนี่นั่นใช่ไหมก็แบบผมก็มาจากไหนนะงงมากเลยขออยู่สนุกสนุกของผมอย่างนี้ดีกว่านะครับสนิทกับมารีเบนเนอร์หรือเปล่านะฮะก็บอกจริงๆก็แค่รู้จักนะครับจะบอกสนิทก็คงไม่ใช่แต่ว่าก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องดีกว่านี่ใช้คำนี้เนาะเจอที่ไหนก็แค่สวัสดีทักทายแล้วก็ต่างคนต่างเดินต่างกันไปงงนิดหนึ่งว่าเอ๊ะข่าวมาจากไหนจับโยงความสัมพันธ์กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในคลิปที่เห็นก็เหมือนร้องเพลงให้กันด้วยนะฮะไฮโซโพกบอกว่าโอ๊ยผมเมาแล้วก็เป็น signature อยู่แล้วครับเพื่อนด่าทุกคนบอกว่าพอได้แล้วพอดีนะฮะอาจจะเป็นช่วงที่คลิปเนี่ยมาพอดีก็เลยแบบว่าเห็นเลยหรือเปล่าไง
ค่ะ
คือนั่งอยู่ด้วยกัน ก็ร้องเพลงสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
นะคะ
คนก็คิดว่าร้องเพลงจีบกันไหมคนก็โยงกันไปเนาะ
อันนี้ไม่ทราบว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
<laughs> คนก็โยงกันไปนะครับคือหลังจากที่มีข่าวนี้มีโอกาสคุยกับมารี เบิร์นเนอร์บ้างหรือเปล่านะครับไฮโซโพกก็บอกว่าไม่ได้คุยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้นึกว่าจะเป็นข่าวอะไรแบบนี้เลยตอนแรกนึกว่าเขียนแซวๆวันนั้นโต้งทูพีส่งมาให้ดูยังหัวเราะอยู่เลยผมก็หัวเราะกลับไม่นึกว่ามันจะเป็นประเด็นมาถึงวันนี้นะฮะ
ฮะ ฮะ
นะฮะส่วนเรื่องฮะเดี๋ยวเสริมนิดหนึ่งก็นักข่าวก็ถามว่าอ้าวเห็นไปงานเดียวกับโต้งทูพีกับความสัมพันธ์พลอยเชอร์มานเป็นยังไงนะฮะโต้งก็บอกว่าไม่ได้คุยกันเลยเพราะผู้ชายไม่คุยกันเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะ
เออ
สรุปก็เขาบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้โฟกัสการทำงานใช้ชีวิตสนุกสนุกกับเป็นความเป็นลูกผู้ชายไปก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
ส่วนอนาคตอย่างที่แม่บอกเดี๋ยวก็มีสาวๆมาจีบเดี๋ยวเขาก็ไปจีบสาวๆได้
ใช่ค่ะนะคะ
นะฮะ นะครับมาดูนี่ดีกว่าครับเจอแซะถล่มรัว IG เลยสำหรับหยาดทิพย์ครับหลังสามีถูกจับนะฮะแล้วก็ค้านการประกันด้วยนะครับคือวันนี้ที่ผ่านมาหลังที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับสอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วก็ได้มีการควบคุมตัวนายรามาหรือว่าเมฆรามาเองนะฮะนำตัวมาส่งฝากขังที่สภ.
ปฏิบัติการเหนือเมฆ
ปากเกร็ด นะฮะ
รวบเมฆรามาเขาบอกเขายืนยันตลอดว่าเขาเนี่ย ไม่ได้ทำเว็บพนันแต่ตำรวจจับ
<laughs> เขาก็มีการนำตัวมาฝากขังที่สภ.ปากเกร็ดนะครับ
เอ้าใกล้ๆบ้านอีโอม
<laughs> อุ้ย
ไปเยี่ยมสิ มึงก็ชื่อหยาดนี่
หยาดอะไร
หยาดเยิ้ม
หยาดเยอะนะฮะล่าสุดครับสาวหยาดเองครับได้ออกมาอัปเดตนะฮะรูปของลูกสาวนับเลขสุดน่ารักครับเป็นรูปปกติในอินสตาแกรมมาแหละแต่กลับเจอคนมาสอบถามถึงข่าวนี้พร้อมแซะเธอมากมายบอกว่าตกลงเนี่ยคุณชูวิทย์พูดถูกหมดเลยใช่ไหมคะ บางคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าอยากรู้ว่าจะไปชี้แจงในรายการแฉไหมคะในเรื่องของสามีตัวเองเนี่ยนะฮะบางคนบอกเพจชื่อดังก็แฉไม่หยุดแต่แม่ก็ยังโพสต์
หุย
IG ไม่หยุดเหมือนกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำตัวเหนือดราม่านะฮะจนผัวถูกจับแล้วล่าสุดก็ไม่ได้ประกันด้วยบางคนเม้นบอกว่ายังไงดีเนี่ยนอนเตียงเดียวกันแต่ไม่รู้เรื่องอีกตามเคยอย่างนั้นเหรอนะครับขณะที่
แล้วเรียกตำรวจเขาเรียกสอบแล้วนี่
มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยครับออกมาเบรกอารมณ์คนอื่นๆที่มาแซะสาวหยาดว่าจะคอมเมนต์อะไรก็ให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวเขาบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเนี่ยคือรูปเด็กด้วยนะเด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไรกับพ่อแม่เขานะจะคอมเมนต์อะไรก็แบบว่า มันก็จริงแหละนะฮะมัน
ไม่รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าตำรวจออกหมายเรียกแล้วนะคะ
ครับ
ตัวหยาดทิพย์ด้วย นะครับเพราะว่ามันก็เป็นคดี เกี่ยวกับเรื่องของการพนันออนไลน์มันก็จะมีเรื่องของการฟอกเงินด้วยนะคะรู้สึกว่าโดนเรียกแล้วนะคะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะเรียกมึงอีโอม
ทำไม
มึงก็โดนนี่
ในข้อหา
คดีฟอกเงิน
ฟอกเงินเหรอ ฟอกยังไงอะ
ก็เอาเงินไปฟอก
ไม่มีหรอกโอ้ฟอกเงินแบบนี้ก็รวยตายห่าแหละ
เออ
แต่ก็เดี๋ยวต้องโดนตรวจสอบหมดแหละเนาะ
โดนหมด
ในกรณี
ทุกคนก็พี่แต่ว่างงทุกคนก็จะบอกว่าตัวเองบริสุทธิ์หมดเนาะ
ฮะ
ทุกคดี
ก็ทุกคนขอพูด
ผมเป็นคนพูดบริสุทธิ์ครับผมพูดบริสุทธิ์ครับ
แล้วใครบ้าเนี่ยจะบอกว่าโอเคผมผิดผมยอมรับ
มี
ค่ะ
มี
ใคร
แต่มันน้อยไง
ใคร
จับดูสิคะหนูผิดอย่างเงี้ย
ไม่มีหรอกส่วนใหญ่ก็แบบว่า
เป็นผู้บริสุทธิ์ทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์
เอ้ยแต่เมื่อวานดูคลิปที่เขาไปหน่วยคอมมานโดไปอ่ะ ปีนบ้านปีนรั้วเลยอ่ะ
ก็บ้านเป็นประตูไฟฟ้าไปว่าตำรวจว่าไม่ได้บอกว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้ล็อกเขาเป็นประตูไฟฟ้าพอตำรวจปีนมันก็เลย ปิดเปิดไฟฟ้าให้ตำรวจเข้าไงเขากลัวว่าจะไปโยกย้าย อะไรนะทรัพย์สินไงพยานหลักฐานต่างๆไงเขาตำรวจเขาเรียกตั้งนานแล้วนี่
ไม่ใช่ว่าไปถึงปุ๊บแล้วเข้านะ
ใช่เขาเรียกตั้งนานแล้ว
เรียกนานแล้วแล้วก็พยายามเหมือนพยายามเจรจาอยู่พักหนึ่ง
มันไม่ต้องเจรจาแล้วเพราะมันมีหมายมาแล้ว
ก็มันไม่ออกมาดูหมายไงอารมณ์นี้ก็ตำรวจก็เลยบึ้มเข้าไปเลย
เข้าไปถูกแล้ว
คอมมานโดไปเลย
นะคะ
ตำรวจมาเยี่ยม
เมฆลามา
ครับปฏิบัติการ
หน้าตีใช่นะหล่อใช่ ชอบไหมอย่างเงี้ย
ฮะ
เมฆลามา
ไม่ใช่เทส
อย่างมึงก็ต้องโอมศรีธัญญา
โอ้ลามาไม่ได้ไปโรงพยาบาลรามาไม่ได้
ไม่ไกลเกินไป
เอาศรีธัญญา
โอมศรีธัญญาหรือไม่ก็โอมนี่ไงเจ้าพระยา
ใกล้ๆศรีธัญญามีอะไรอีก
ใกล้ๆศรีธัญญาก็มีโรงพยาบาลไอ้นี่ไงทรงอก
ทรงอกบาบำราศก็อยู่ไม่ใช่หรอ
โรงพยาบาลบำราศนราดู
มันก็อยู่ติดกับศรีธัญญา
ไม่ไปอีกหลัก 2-3 ป้าย
มันก็อยู่ซอยเดียวกันนี่
ไม่คนละซอยบำราศอยู่ซอยกระทรวงสาธารณสุข
อ้าวเหรอ
ศรีธัญญาเทินถัดไปอีกมึงก็เคยไปบ่อยทำเป็นลืมอีห่าแหม รับยาที่บำราศแล้วก็ไปต่อศรีธัญญาต่อจำไม่ได้เหรอ
รักษาโรคอะไรบ้างวะเนี่ยลงแน่นไปหมด
รับยาที่บำราศเสร็จมึงก็เดินต่อไปศรีธัญญาเนี่ยกูเห็นทุกเช้า
รักษาอยู่ทรวงอกรักษาอยู่ทรวงอก
มึงจะรักษาทรวงอกทำไม
ทำไม
เขาไม่ได้รับแม่เก้งแม่กวางเหมือนมึง มึงรักษาอยู่ข้างตรงกันข้าม
อะไรอะ
ทางแคลายเป็นโรงพยาบาลหมา
มีด้วยเหรอ
มีอยู่ตรงแยกพอดีเลยโรงพยาบาลหมา
เนี่ยอยู่ใกล้ๆนะออกไปตรงนี้ก็เจอแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
ก็แคลายนี่ไงเส้นเนี้ยออกไปก็เจอแล้ว
เมื่อก่อนแม่อยู่แถวนั้นไง
อ๋ออยู่ตรงสาธารณสุขใช่ไหม
ใช่อยู่ซอยกระทรวงสาธารณสุข เมื่อก่อนนะคะสมัยก่อนดิฉันก็เป็นสาวจังหวัดนนทบุรี สมัยมากรุงเทพใหม่ๆร้อนชิบหายเลย ร้อนมาก คือร้อนแบบ สมัยนั้นยังไม่มีรถไฟฟ้านะคะยังเป็นทางโล่งๆรถก็ติดชิบหายเลยนะสมัยนั้นอะ เดี๋ยวนี้โลกความเจริญก็มาเต็มไปหมดแล้วป่าร้างโรงแรมร้าง
ก็รถไฟฟ้าวิ่ง
กลายเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้วคอนโดมิเนียมหรูหราหมาเห่าไปหมดแล้ว
เส้นนั้นเจริญมากเลยนะไอ้เส้นตัดไทยลายเลี้ยวซ้ายไปอ่ะ
เมื่อก่อนแม่อยู่
มาไปตรงนั้นไม่สะพานอะไรแม่ตรงนั้นจำไม่ได้ละเขาเรียกสะพานอะไร
เก้าปะไม่จำไม่ได้ไม่จำไม่ได้
ไม่ใช่ที่เลี้ยวเข้าไปซอยนั้นนะซอยสาสุขไอ้เส้นสาสุขอ่ะไม่ใช่ตรงไปติถ้าตรงไป
สะพานอะไร
ไม่รู้มันมีสะพานไหมล่ะ แค่
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วตั้งแต่สมัยแม่ทำงานปีแรกอ่ะ แม่ทำงานปีแรกแล้วก็แม่ก็ย้ายเข้ามาในเมืองเลย
อืม
แล้วตอนหลังแม่ก็ไม่ได้เป็นสาวเมืองนนท์แล้ว
เออไปเป็นสาวกรุงเทพแทน
เป็นสาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
เป็นสาวคันนายาวเอ้ยไม่อยู่คันนายาวปะ
แม่อยู่คลองสามวา
เออของสามวาเออสาวของสามวา
เมื่อวันก่อนไปเดินเจอท่านเสรีพิสุทธิ์
<laughs> หาเสียงอยู่
หยุดรอเลย
FC เออ ชอบเลยไง
หยุดรอเลย
รอเลยเป็น FC
ท่านก็ยื่นอันนี้ให้น่ารัก
อะไรไปโบชัวร์เหรอ
ใบโบชัว
อ๋อ
นั่นแหละ
แถลงเกี่ยวกับเรื่องของ
นโยบายต่างๆนะคะ
นโยบายทางท่านนั้นไปนะฮะ
ทีแรกไม่รู้หรอกแต่เขาบอกว่าท่านมาเราก็ยืนไงเราก็ยืนมาท่านเห็นเราท่านก็อุ้ยเหมือนท่านตะลึงในความงามของเรา
อืม เขาจำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อเหรอ
กูออกไปซื้อยาแก้แพ้กลางคืน
อ๋อ <laughs>
ท่านก็ยื่นใบให้แล้วก็อุ้ยดีใจได้เจอท่านเจอคุณพ่อ
เออ เออ อืม
กระเทยจะเรียกท่านว่าคุณพ่อหมด นั่นแหละเพราะว่าเพื่อนแม่ที่เป็นกระเทยเลือกท่านหมด
FC เป็น FC อืมเป็น FC ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
แล้วโอมล่ะคะ
ทำไมจ๊ะ
ได้ข่าวว่าจังหวัดโอมนี่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเหรอคะ
<laughs> ไม่รู้ไม่ได้ยุ่งการเมืองมากมาย
เอามึงไม่เลือกตั้งเหรออีเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้ยุ่งเรื่องการเลือกตั้งอะเลือกใช้สิทธิ์แต่ไม่ได้ยุ่งการเมือง
ก็เห็นมึงพูดในห้อง
ไม่เคยพูด
อุ้ยพรรคนี้ไม่ได้แล้วพี่เต๋า
<laughs> หยุดไป
มันจะเป็นพรรคใหม่อีแรกมึงเป็นพยานใช่ไหมล่ะมึงพยานให้กูดิอีแรกเขาก็ได้ยิน
เปล่าเราแค่พูดแบบ
ใครก็จะไปเลือกมันพี่เต๋าด่าสารพัดสารเพเลยอุ้ยฉันบอกอุ้ยทำไมปากร้ายอย่างเงี้ย
ใจเย็นนะ
เวลาออกทีวีทำไมดูแอปดูแบบน่ารักแต่ชีวิตจริงนี่ปากร้ายด่าละลานคน
โอ้โหใส่หลาย
คนสาบานไหม
สาบาน
สาบานขอให้มึงตาย เดินออกไปในโดนหมาตัวผู้20-30 ตัวในซอยที่ยายนี่เลี้ยงนะลุมซี่
พี่หนิงเหรอ
เจ๊หนิงลุมเลี้ยงไว้เนี่ย ทั้งหมาที่มีวิญญาณและหมาที่ยังไม่ตาย
เออ
ลุมซี่มึงเลยขึงพืชมึง
โอ้โห เออ
ตรงป้อมยามเนี่ย
เออ
กูไม่ช่วยด้วยนะ
เออ
กูจะถ่ายคลิป
โหดร้ายมาก
มันไม่กล้าสาบานมันด่าจริง นะคะเอาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ
ไม่ได้ด่าเขาเรียก
SS Coffee Plus นะคะอย่างที่บอกไว้นะคะ
ครับ ทำไม
รูปร่างดีไม่อ้วนนะคะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะเหมาะสำหรับน้องๆผู้หญิงคือผู้ชายก็ทานได้ถ้าชอบกาแฟแบบว่าสำหรับรสชาติกลมกล่อมสำหรับน้องๆผู้หญิงก็ทานได้นะคะเพราะว่าเขาทานแล้วเพื่อบำรุงสุขภาพ
จ้ะ อืม แม่เก้งแม่กวางทานได้ไหม
ใครนะ
แม่เก้งแม่กวาง
แม่เก้งแม่กวางส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทานกันแม่เก้งแม่กวางเขาก็จะไปติดแบรนด์นิดนึง
ทำไมอ่ะ นี่ต้องมาแบรนด์นี้แล้วตัวนี้กินได้ไม่อ้วนด้วยเพราะแม่เก้งแม่กวางเป็นผู้ชายระบบเผาผลาญนะ
นะคะ แม่เก้งแม่กวางจะเป็นคนที่รักสุขภาพเป็นคนที่ดูแลรูปร่างแล้วก็เป็นคนที่ห่วงใยสุขภาพพอๆกับชายจริงหญิงแท้
เออ ครับ
นะคะแต่น้องผู้ชายหลายคนก็ปล่อยตัวแต่น้องผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขารักสุขภาพกันเยอะก็มาทาน
อืม
SS Coffee Plus กันได้มันขายดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันอร่อยมากด้วยนะคะอยากให้ลองซื้อไปกล่องหนึ่งก็ยังได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับ1กล่องมี15ซองด้วยกันกล่องละ350บาทครับแต่วันนี้มีโปรเลยจัดไปเลยฮะซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรได้เลยเบอร์นี้กับ SS Coffee Plus ครับ 0957184624 หรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ